Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้เป็น All New Altis แล้วกัน All New Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ตัวรถเป็นสีเทา นะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ เดิมๆ สวยๆ นะครับ ป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะดูได้เลยนะครับ เงาแวบนะครับ เงาแวบนะครับ สวยปิ๊งเลยนะครับ นะเงาเงาสวยๆ เนียนๆ นะครับนะโลโก้ด้านท้ายอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายเป็น Minor Change แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ สีเทาเดิมแท้ทั้งคันเลยนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ตัวนี้นะครับ ภายในเป็นสีดำ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม วันนี้อยู่ผมเนททอโต้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้ผมเอา Altis โฉม All New เข้ามานะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่า All New Altis แล้วกัน All New Altis นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ Hybrid นะครับ คันนี้คือรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Hybrid Hybrid จะมี Entry นะครับ Mid แล้วก็ High นะครับผม คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นค่าตัวก็จะเบานิดนึงนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ ตัวรถได้เป็นสีเทานะครับ หน้าใหม่หล่อมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนกระจังแล้วก็ไฟหน้านั่นเองนะครับ ที่เป็นตัว แบบมี daytime มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับ ไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆ ไม่มีเก็บงานเลยนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะไฟด้านหน้าไฮบริดนะ เห็น bi-beam ไหมสองจุดนะ เป็นเลนสีฟ้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟดวงหลักที่เป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ สีเดิมสวยแท้ทั้งคันเลยคันนี้นะครับ ห้าสามเก้า นะครับ ราคาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ คันนี้ก็รัดด้วยยางดันลอปนะครับ ออกห้างป้ายแดงนะครับ ยางเปลี่ยนมาชุดหนึ่งละนะรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางดันลอปนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะครับ กุญแจ keyless ครบสองดอกนะครับ ฟิล์มสเกิร์ตข้างมีให้เรียบร้อยนะครับ ห้าสามเก้า เท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กับ อ่า All New นะครับ Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ Hybrid Entry นะครับ Hybrid Entry นะครับ ดูตัวรถซะก่อนนะ สวยมากเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับนะใครต้องการรถโฉมนี้นะครับ รีบติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ อยากดูรถทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ สอง จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แต่ตัวคันนี้ไม่มีกล้องนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ไม่มีกล้องนะครับ นะแต่ไฟท้ายเนี่ยแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ หลอดเป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับแบบด้านกับแบบเงา นะครับ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ ไฟทับทิมซ้ายขวาอยู่ครบหมดเลย นะครับ ดูได้เลยนะครับ เพราะสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ หนึ่งแสน แปดพัน กิโลนะครับ นะกับตัวราคาอยู่ที่ ห้าสามเก้า ก็ต้องบอกว่าราคาเบามากๆนะครับ ราคาเบามากๆนะครับ แล้วตรวจสอบโครงสร้างด้านท้ายนะครับ เม็ดอาร์คสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่เดิมหมดเลยนะ เดิมหมดเลยนะครับ ดูตรงนิ้วผมนะ นะครับเนี่ยสวยปิ๊งเลย นะครับ นะแล้วก็ที่เก็บของห้องเก็บสัมภาระเนี่ยใหญ่นะสไตล์เหมือนแคมรี่เลยนะครับมีบล็อกหลุมล้ออะไหล่แล้วก็ไม่ลงไม่แรงให้เรียบร้อย นะครับตัวรถการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ การันตีเลขไมล์การันตีโครงสร้างนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับ นะใครต้องการนะครับ All New Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry คันนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกระจกเดิมนะครับ ซีลเดิม นะครับไฟทงไฟท้ายเดิมหมด นะครับไฟทงไฟท้ายเดิมหมดนะครับโคอิโตะนะครับ แล้วก็น็อตฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีแกะแบบนี้นะครับ นะผมบอกเลยว่าค่าตัวไม่แรงนะครับ ห้าสามเก้า เท่านั้นนะครับ ห้าสามเก้า เท่านั้นนะครับ กระจกเดิมทุกบาน นะครับ กระจกเดิมทุกบาน ครับ ภายในเป็นโทนสีดำ นะตัวเบาะเป็นโทนสีดำนะครับ นะถ้าได้ใช้อัลติสโฉมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าลืมอัลติสโฉมเก่าไปได้เลยนะครับสำหรับตัวไฮบริดเนี่ยหนึ่งเลยนะ ประหยัดมากนะครับ ยี่สิบห้า กิโลลิตรเนี่ยสบายๆนะครับ ประตงประตูสวยงามนะครับ ไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับ แล้วก็ดูตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะครับนะไม่อยากดึงเยอะนะดึงแค่นี้พอนะครับ ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็ตัวหนีบตรงนี้รถไม่เคยทำสีข้างในนะครับ ไม่เคยเก็บนอกในอย่างนี้นะ นะครับเนี่ยเขาเรียกรถเดิมนะครับป้ายแดงมือเดียวครับผมคันนี้ห้าสามเก้าครับ ดูตัวเบาะ สวยปิ๊ง นะครับ สวยปิ๊งเลย นะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะกับอาทิตย์ตัวนี้แอร์หลังอยู่ตรงนู้น นะครับ แอร์หลังอยู่ตรงนู้น นะครับ นะตัวเบาะเป็นเบาะ manual หมดเลยนะครับ เป็นเบาะ manual หมดเลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับแผ่นพงแผ่นเพจนะครับ เป็นปี ยี่สิบ นะครับ เดือน October นั่นเอง นะครับนะเบาะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ สีดำสวยๆ กิ๊บๆนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ปรับ entertainment นะครับนะเลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันนะครับ หน้าจอก็เป็นจอวิทยุตัวใหม่ นะครับ เป็นแบบจอตั้งนะ แต่ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ แจ้งก่อนมีแต่เซ็นเซอร์นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ นะมี drive mode ตรงนั้นมี สาม โหมดนะครับ Eco Normal Power แล้วก็ อี วี Mode นะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้มี สี่ โหมดการขับขี่ด้วยกัน นะสี่โหมดการขับขี่ด้วยกันนะครับสำหรับ All New Altis คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้นะครับ สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ จะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับเนี่ย ราคา ห้าสามเก้า เห็นไหม นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติตรงศูนย์แน่นอน นะครับ นะใครต้องการตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากดูรถรุ่นไหนนะครับ เก๋งกระบะนะครับ แคมลงแคมรี่นะครับ เซียวง ซี อาร์ วี นะครับฟอร์จูนงฟอร์จูเนอร์มีให้เลือกครบนะครับ กระบะขับสี่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ในห้องเครื่องนะครับเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะจริงๆเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ อยู่ใน ซี เอส อาร์ แล้วก็ Corolla Cross แล้วก็ Yaris Cross ด้วย นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแถบสีเขียวยังอยู่สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบแผ่นเลบงเลเบลแปะมาเรียบร้อย นะครับสติ๊กเกอร์วงกลมอยู่ครบนะครับเนี่ยรถสวยๆเนียนๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะ นะครับโครงสร้างนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้นะครับก็รับประกันแบตเตอรี่ถึงปี สองพันสามสิบ นะถึงปี สองพันสามสิบ นะครับคานหน้านะครับน็อตเดิมนะครับ นะเครื่องยนต์ก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเป็นสี่สูบเรียงนะครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ warranty ศูนย์ยังอยู่หมดเลยนะครับห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับหรือว่าจะเป็นระบบไฮบริดห้าปีนะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปีถึงปี สองพัน สามสิบ นะครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะครับราคา ห้าสามเก้า ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้าใครต้องการตัวรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกครับ